สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เราก็มากลับกันอยู่ในข่าว Tom and Ben Breaking News นั่นเอง เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องข่าวเด็ดข่าวร้อนดังนะครับ เรื่องที่ Roblox ล่มนั่นเอง ซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่า
นั่นแหละครับ อาจจะใช้เวลานานกว่าที่เราคิดไว้อาจจะหลายวันเลยแหละอาจจะเป็นอาทิตย์เลยก็ได้กว่าเราจะกลับมาเล่น Roblox ได้นั่นเองครับ
และในขณะนี้นะครับ เกม Roblox เนี่ยถือว่าได้มีข่าวร้อนข่าวดังเกี่ยวกับเรื่องของเบคอนแฮร์ที่ถูกลบออกไปจากเกมอย่างถาวรแล้ว โดยที่ถ้าใครสมัครบัญชีในช่วง
สี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกี่ยวกับเบคอนแฮร์กับจุดจบที่น่าเศร้ามากเลยครับ
เอาละครับสำหรับข่าวเด็ดข่าวดังวันนี้ของ Tom and Ben Breaking News ก็จบเพียงแค่เท่านี้กันครับสำหรับวันนี้ก็ก็ขอจบรายการไว้เท่านี้นะครับ ต่อไปก็ไปชมละครหลังข่าวกันได้เลยนะครับบ๊ายบาย
กันได้เลยนะครับ กับละครเรื่องร่ารักสุดขอบฟ้านะครับสำหรับวันนี้เราขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ